SM Entertainment เปิดตัวโปรเจกต์ภาพยนตร์กับการเดินทาง 30 ปีของ SM Entertainment SM Entertainment ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 1995 เตรียมฉลอง 30 ปีในปีหน้า 2025 ด้วยการเปิดตัวโปรเจกต์ที่หลากหลายและมีความหมาย ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็น คอนเสิร์ต SM Town Live ที่มีเหล่าศิลปินในสังกัดเข้าร่วม อัลบั้ม SM Town ที่ทุกคนสามารถเพลิดเพลินไปกับดนตรีสุดพิเศษของ SM Live Concert Orchestra ที่ผสมผสาน K-POP กับดนตรีคลาสสิก แบรนด์ภาพยนตร์ฉลองครบรอบ 30 ปีและอื่นๆ โปรเจกต์นี้กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนเพลงเนื่องจากมีการประกาศถึงการเริ่มต้นของโปรเจกต์ซึ่งเปิดตัวแบรนด์ภาพยนตร์ The Culture The Culture ที่มีการเดินทาง 30 ปีและมรดกทางวัฒนธรรมของ SM ผ่านช่อง SM Town ทาง YouTube แบรนด์ภาพยนตร์ The Culture The Culture ประกอบด้วยตอนต่างๆบอกเล่าถึง SM ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนจำนวนมากตลอด 30 ปีที่ผ่านมา ความตื่นเต้นในการฝึกซ้อมเต้นของนักร้องคนโปรดก่อนขึ้นเวทีงานเทศกาล การฝึกซ้อมตามศิลปินที่ปรากฏตัวในทีวี และมีความฝัน เวลาของวัยรุ่นที่เพลิดเพลินไปกับการเต้นและเสียงเพลงร่วมกับเพื่อนๆที่โรงเรียน ช่วงเวลาแห่งความพึงพอใจในการทำทรงผมเหมือนดารา ความทรงจำที่สนุกสนานไปกับการเต้นท่ายอดนิยมร่วมกับครอบครัว และอื่นๆ ช่วยปลุกความคิดถึงในช่วงเวลานั้น อีกทั้งยังมีปรากฏตัวของ บาดา บาดา สมาชิกวง SES SES และลูกสาวอย่างหลัว ลูอา ที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกถึงพลังของดนตรีที่สืบทอดมาหลายรุ่นสำหรับ CI ฉลองครบรอบ 30 ปีที่นำเสนอพร้อมกับการเริ่มต้นของโปรเจกต์ก็ได้รับการออกแบบโดยการปรับเปลี่ยนโลโก้ของ SM และมีข้อความว่า 30 Year and More สื่อถึงความมุ่งมั่นที่จะเติบโตเป็นผู้นำทางวัฒนธรรม K-POP ไม่เพียงแต่ตลอด 30 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นแต่รวมถึงในอนาคต ยิ่งไปกว่านั้นรูปภาพของโปรเจกต์ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมายังได้รับแรงบันดาลใจจากวงแหวนต้นไม้เพื่อแสดงให้เห็นถึงภาพ 30 ปีของ SM ที่คอยสร้างเสียงสะท้อนและคลื่นในโลกผ่านวัฒนธรรม ยิ่งเพิ่มความน่าติดตามให้กับคอนเทนต์ครบรอบ 30 ปีที่จะเปิดตัวตามลำดับในอนาคต นอกจากนี้ SM ได้ประกาศถึงการจัด SM Town Live SM Town Live ในวันที่ 11-12 มกราคม 2025 ณ GOCHEOK Sky Dome กรุงโซล ซึ่งถือเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นในประเทศเกาหลีใต้ในรอบ 2 ปี 5 เดือนหลังจากคอนเสิร์ต SM Town Live 2022 SMQ Express at Human City Suwon เมื่อเดือนสิงหาคม ปี 2022 โดย SM Town Live สามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงชื่อเสียงในฐานะแบรนด์การแสดงอันดับหนึ่งระดับโลก จากการประสบความสำเร็จในการจัดขึ้นตามเมืองสำคัญต่างๆทั่วโลกสำหรับคอนเสิร์ต SM Town Live 2025 ฉลองครบรอบ 30 ปีของ SM ครั้งนี้คาดว่าจะดึงดูดผู้ชมทั่วโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยเวทีสุดยิ่งใหญ่รวบรวมมรดกที่ SM ได้สร้างไว้ตลอด 30 ปีที่ผ่านมาเริ่มต้นจากที่กรุงโซลและจะไปพบกับ Pink Blood ทั่วโลกอาทิอเมริกาเหนือและยุโรป